ไอ้มึงอ่ะ เออนั่นแหละ ค่อยเซตเอาไม่ต้องรีบเล่นที่บอล
อย่าดูแต่บอลอย่างเดียวดูตัววิ่งด้วยดูตัววิ่งด้วย อย่าดูที่บอลอย่างเดียว ดูตัววิ่งด้วย แบงค์ดูตัวข้างหลังเลยแบงค์
ทำเด็กพวกนี้พอมีกำลังใจหน่อยไม่ได้สักตัวหนึ่งอ่ะ
ถือรถหน่อยดิเฮ้ย
โรนี่ก็ดูแหละ
ดูรถหน่อย
เออ
ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามาเอามา
ไม่เป็นไร
มึงให้เสียงกันดิเฮ้ย
มา
เตรียมเลยหนึ่งเตรียมเลยหนึ่ง
แบงค์พร้อมเลยแบงค์พร้อมเล่นพร้อมเล่นหนึ่งพร้อมเล่น
เตรียมซ้ำเลยอ่ะ
ยิ่งโตไปยิ่งการแข่งขันสูงยังไม่ได้สักครึ่งนะถ้าไปเทียบกับพวกระดับสโมสรบอกได้เลย
แบงค์
เบดดิเบดดิเบดดิ เฮ้ย
ไม่เข้าใจกัน
ก็ไม่บอกกันไม่ใช้เสียงเลยเนาะ
ไม่ได้เลย
แบ่งให้บอลให้
แบงค์เร็ว
เรียบร้อย
งั้นนะ
ไอออกออกดิไม่ออก
เรียบร้อย
ออกเลยรู้ดิลูกกี้อ่ะ
เลย ไอ้ลูกนี้ต้องออกอีลูกเนี้ย ลูกนี้ออกเลยเพราะว่าลูกมัน
มึงไม่ได้อะไรสักอย่างเลยลูนี่เล่นก็ไม่ได้ไปเป็นประตูให้เป็นมันก็ไม่ได้โอ้โห
ออกไอ้ลูกนี้ออกเลยเพราะว่าลูก
บ่จักบ่กล้าออก
มือไม่ต้องออกเลยลูกนี่ไม่ต้องออก
มันต้องออกลูกนั้นน่ะ
เอาใหม่ลูกนี้เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้เลิกก็ไม่ต้อง
เอาใหม่ลูกนี้เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ลูกเอาใหม่
ใจเย็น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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถ้าขยับ ขยับถอยก็โด นรอบเป้าอย่างเดียว
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
เขียนเล่นดีกว่าเขียนเล่นดีกว่า
หนึ่ง หนึ่ง
แล้วคนหน้านี้ไม่ได้ยังไง
แรกเล่นดี
แรงไม่มี
บี้หน่อยบี้หน่อยบีบหน่อยบีบหน่อย
ต้องซ้อมอีกสัก2 อาทิตย์ เพราะว่าแรงไม่มี
อย่าดูแต่บอลอย่างเดียวดูตัวด้วย
เอ้าไปเตะใส่ตีนเขาพอดีเนาะ
พวกเล่นบอล
สวยมาให้ สวย แบงค์จะดูแต่บอลแบงค์ดูตัววิ่งข้างหลังมึงอ่ะ นั่นแหละลูกนี้
นั่นละ
นี่
และดี
มันต้องอย่างนั้นลูกนี้เออ
ตัวสุดท้ายแล้ว
นั่นแหละฟองมา
เอาบอลขึ้นมาหน้าดิ
ไม่กล้า ไม่ฝากไอ้แบงค์เล่นบอลไม่ได้นะรู้ป่ะมองไม่ออกไงมันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะ เดี๋ยวปรับให้มันเป็นประตู
ไม่
ให้แบงค์ประตูให้
จานเปลี่ยนตัว
ดูนี่ไปเลย
ไอ้ลูนี่มายืนเซนเตอร์แบงค์เป็นประตูไป ไอ้แบงค์เป็นประตูแทนลูนี่ไปลูนี่มายืนเซนเตอร์ มันเล่นไม่เป็นเลยไม่เห็นไง
งงงงง
มันก็เป็นประตูแล้วจังว่าออกบ่ออกจังว่าออกบ่ออก
ลูนี่ยืนมันรู้จังหวะ
เออจังว่าบ่ได้จังว่าบ่ให้เออจังว่าบ่ให้
บอลขับเคลื่อนอยู่
เออ
มันไม่รู้เลยมันเคลื่อนไม่ได้แบงค์เล่นไม่ออกเล่นไม่เป็นเลยแบบตำแหน่ง
คือ คือจะสิแลไล่ใดอ่ะสิออกจักสิแลแบบไหนอ่ะ เออจักสิแลแบบไหนอ่ะ วิ่งไม่ถูกอ่ะ
นี่จะขารับเขาอย่าง
อืม เนี่ยยืนสามคนเลยเห็นไหมสี่คนเนี่ยเห็นไหมแล้วหลังก็อยู่คนเดียวเห็นไหม
เอาใหม่ปรับใหม่ไอ้เบส ยืนให้ได้ไงลูนี่
อยู่ในเกมลูกอยู่ในเกม
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หมดเลยผมดูแล้วมันเรื่องนี้เอ่ยพี่เชื่อ
นี่มันรู้ขยับรู้ตัวแล้ว
ก็ต่อเขา7-5
ขยับมาลูกขยับมา
เสียงดัง
ขยับมาให้
บอลเอา สามแล้ว
ไปแล้ว
นั่น
เดี๋ยวจะหลายจังหวะเบส
หนึ่ง เออนั่นที่ระเบีย ก็ได้แล้ว
อืมเห็นไหม
จังหวะนี้เปิดออกเลยบอลน่ะ
น่า